ฟังให้รู้ดูให้ชัดจากโทรทัศน์บริการ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ติดตั้งทีวีที่เป็นทีวีดิจิตอลนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องไปนะครับทีวีดิจิตอลไม่สามารถรับชมเองได้นะครับ ต้องติดตั้งเสาอากาศเท่านั้นนะครับ มาดูครับวิธีการจูนหลังจากที่เราติดเสาอากาศเรียบร้อยนะครับ กดที่เมนูนะครับครั้งแรกนะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ระบบการค้นหาช่องนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค แล้วก็มาเลือกการค้นหาดิจิตอลนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคเข้าไป1ครั้ง แล้วก็ เริ่มการจูนก็กดเข้าไปอีก1ครั้งนะครับ พอเสร็จสับจูนเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับชมภาพที่เป็น High Def ที่เป็นทีวีดิจิตอลนะครับ ทั้งหมด 30 กว่าช่องนะครับ ย้ำนะครับทีวีดิจิตอลไม่สามารถ รับชมด้วยตัวของเขาเอง แต่ต้องติดตั้งเสาอากาศเท่านั้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะ แนะนำวิธีการติดตั้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่ง หรือกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปก็จะเอาข้อมูลดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมต่อไปครับ สวัสดีครับ